สวัสดีค่ะพี่น้องทุกท่าน ผู้ที่ถือบัตรคนจนมีเฮ คลังเตรียมเสนอช่วยทุกคนที่ถือบัตรคนจน รับคนละ 500 บาท รายละเอียดจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ ล่าสุดรถร่วมบกส ขสมก ลุ้นคมนาคม ชงเสนอคลังใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จ่ายค่าโดยสารให้รายละ 500 บาทค่ะ ล่าสุดนายพีรพล ถาวรสุภเจริญ รองปลัดกระทรวงคมนาคม เปิดเผยว่าที่ประชุมคณะกรรมการควบคุมขนส่งทางบกกลาง เห็นชอบมาตรการตามที่ผู้ประกอบการเดินรถเสนอ ได้แก่ 1 มาตรการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โดยให้กระทรวงการคลังพิจารณา ปรับปรุงเงื่อนไขการใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่กำหนดสามารถให้ใช้จ่ายค่ารถโดยสารประจำทางของภาครัฐ อาทิ องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ ขสมก. จำนวน 500 บาทต่อเดือน และบริษัทขนส่งจำกัด บกส.จำนวน 500 บาทต่อเดือนค่ะ และทั้งนี้ต้องปรับเพิ่มให้สามารถใช้จ่ายค่ารถโดยสารรถเอกชนได้ทุกราย นอกเหนือจากรถ ขสมก.และบกส.ซึ่งจะอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน และกระจายรายได้ให้กับผู้ประกอบการขนส่งภาคเอกชนด้วยค่ะ และ 2 มาตรการวงเงินชดเชยเยียวยาผู้ประกอบการรถโดยสารสาธารณะ ซึ่งเป็นมาตรการที่ผู้ประกอบการรถโดยสารประจำทางได้รับผลกระทบจากมาตรการเว้นระยะห่างทางสังคม ทำให้การใช้บริการแต่ละเที่ยวสามารถบรรทุกผู้โดยสารได้เพียง 50% ของจำนวนที่นั่งทั้งหมด จากปกติสามารถบรรทุกผู้โดยสารได้ถึง 80% ของจำนวนที่นั่งทั้งหมดค่ะ ส่งผลให้การเดินรถโดยสารประจำทางขาดทุน รวมถึงผู้ประกอบการรถโดยสารไม่ประจำทางที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการชะลอการเดินทาง การประกาศห้ามเดินทางข้ามจังหวัด เป็นผลให้รถโดยสารประจำทางทั้งหมดต้องหยุดให้บริการ สำหรับวงเงินมาตรการนี้ประกอบด้วยรถโดยสารประจำทาง วงเงิน 3,657 ล้านบาท และรถโดยสารไม่ประจำทาง วงเงิน 1,116 ล้านบาทค่ะ ทั้งนี้อยู่ระหว่างเตรียมเสนอรายละเอียด เพื่อเสนอต่อคณะกรรมการคณะรัฐมนตรีฝ่ายเศรษฐกิจ กรมบัญชีกลาง กระทรวงการคลังพิจารณา จากนั้นจะนำเสนอต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีให้ความเห็นชอบต่อไปค่ะ และทั้งหมดเป็นข้อมูลข่าวสารที่กระทรวงการคลังเตรียมเสนอช่วยผู้ที่ถือบัตรคนจนทุกคน รับคนละ 500 บาท เพื่อให้เป็นค่าใช้จ่ายค่ารถโดยสารประจำทางของภาครัฐ อาทิ รถขสมก.จำนวน 500 บาทต่อเดือน รถบขส.
จำนวน 500 บาทต่อเดือนค่ะ และทางช่องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารออกใหม่กันนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ